วันนี้รถวนมาเกือบ20 คันแล้ววันนี้ เดี๋ยว ผมจะกลับมาให้ดู ตู้นี้นะ เดี๋ยวก่อน ให้ดูก่อน Focal Harmotech คันนี้ นะครับก็เป็นชุดโปรชี้นิ้วส่วนใหญ่เป็นโปรชี้นิ้วหมดเลย นะครับ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโปรชี้นิ้ว เสียงมันเรียกร้องอ่ะ ลูกพี่ เสียงมันเรียกร้อง ก็เลยต้องมาไลฟ์สดหน่อย อันนี้จูน แต่อย่างว่าเรา หมดคำสิว่าว นี่ก็4 ประตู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  <laughs> นี่ก็4 ประตู วันของ4 ประตูนี่ก็
เพิ่มแอมมาครับ
เปลี่ยน อัพเพิ่ม นะครับ เรามาคุยอันนี้ดีกว่า ระหว่าง <coughs> อย่างที่ผมบอก อันนี้หลังจากที่เราลื้อออกมาแล้ว นะครับ ตู้เนี่ย ใบนี้เนี่ยที่ เปิดแล้วมันกระพือเลยเนี่ย พอลื้อออกมาปั๊บ ผม อย่างที่ผมบอกเมื่อเช้าตอนที่ผมมาเจอครั้งแรกอ่ะ จำได้ไหมที่ผมบอกว่าห้องข้างๆเนี่ย ครับมันจะ เกิด resonance มาหักล้างกับเสียงที่มันอยู่หน้า sub ห้องค่ะเนี่ยแล้วยิ่งพอดีมาทำ pot ผมเข้าใจเลย เพราะฉะนั้น เมื่อเช้าเนี่ยผมไม่เห็น port นี้ เพราะว่าผมมองไม่เห็นด้านข้าง แต่พอเลื้อออกมาแล้วเนี่ย มันเหลือห้องด้านข้าง เพราะนั้นบางทีเนี่ยการเหลือห้องด้านข้าง แล้วออกแบบตู้ซับวูเฟอร์นะครับแล้ว เห็นว่ามันโล่งก็เลยไปเอา port ออกด้านข้างเนี่ย ผิดมหันต์เลยเพราะนั้นการเดินทางของเสียงเนี่ย บางอย่างกับรถบางรุ่น มันจะต้อง มีความเขาเรียกว่า ความยาวของคลื่นเสียง ไม่เท่ากัน ยกตัวอย่าง เสียงที่เกิดขึ้นทุกเสียงนะครับใน1แลมด้าเนี่ยกับความเร็วเนี่ยจริงๆมันเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบส แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคืออะไรรู้ไหมครับก็คือ ถึงในเวลาเดียวกันแต่ การเคาะความถี่ไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่นที่ผมบอก ดังพร้อมกันในเวลาเดียวกันอย่างเช่น sub เนี่ย เคาะได้ประมาณ1,000 กว่าครั้งต่อนาที นะครับเสียงกลางเนี่ยอาจจะเคาะ ไม่อาจจะหรอกเสียงกลางเนี่ยเคาะประมาณ ถ้าความถี่ของมันก็จะอยู่ประมาณ 4,000 ครั้ง เห็นไหมฮะ อันนี้เคาะ100 กว่าครั้งอันนั้นเคาะ 4,000 ครั้งเสียงแหลมเนี่ย มันเคาะ บางทีมันเคาะ ถึง 20,000 ครั้ง หมื่นกว่าถึง 20,000 กว่า บางที เพราะยิ่งถ้าเราไปตัดความถี่เช่นสมมุติเราตัดความถี่ที่ 4,500 4,500 4,500 ครั้งถึง 20,000 ครั้งขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวอุปกรณ์นั้นๆเพราะนั้นตัวตู้เนี่ยครับเวลาที่เราออกแบบ ตัวตู้เวลาที่เราออกแบบเนี่ย ความยาวแต่ว่าตู้เนี่ย ตัวซับเนี่ยเคาะน้อยแต่ก้าวยาว อันนั้นนะเคาะถี่แต่ก้าวสั้น นะเพราะนั้นการออกแบบตู้บางทีเนี่ยคนที่ทำแล้วมีความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันอันนี้เปลี่ยนแล้ว ขอพลิกดูได้หน่อยได้ไหม ปั๊บ นี่ อันนี้อะแดมเมื่อเช้านี้แกะออก แล้วก็แดมใหม่เข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วก็อันนี้หุ้มพรมปิดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็อ่ะใส่เข้าไปหน่อย ไอการกดหน้าดอกเนี่ย เห็นไหมครับของเราเนี่ยเวลาพอเราทำเอาหลังดอกออกเนี่ยเพราะอะไรเพราะเบาะเนี่ย เดี๋ยวทำให้ดูเลย มีไหม มีกระดาษมี ทำยกตัวอย่างเนี่ย สมมติเบาะมันมาค้ำเห็นไหมครับเบาะมันมาค้ำเนี่ยมาค้ำจนถึงตรงเนี้ยก็แสดงว่านั่นหมายความว่าทำไม หมายความว่าอุ้ยใครเนี่ย คุณตั้มรัศวรรณแฟนตัวยงส่งดาวให้50 ดวงขอบคุณครับสุดจริงนี่รักกันจริงเปย์ดาวหน่อยให้ความรู้เรื่อยๆเพราะนั้นเอง นะครับมันยังเหลือช่องให้มันได้หายใจ เห็นไหมฮะให้มันได้หายใจเพราะฉะนั้น เวลาที่เราปิดเบาะเข้าไปปึ๊บปิดเบาะเข้าไปลงไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันมี ในเรื่องของความถี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูทำความสะอาดให้หน่อยนะ มันก็จะมีในเรื่องของ ช่องว่างของอากาศที่จะให้ความถี่นั้นน่ะเดินทางได้ จริงๆอ่ะซับวูเฟอร์เนี่ยเดินทางได้ตั้งแต่ มันมี เห็นไหมครับว่าบางทีรถเก๋งเนี่ยมันไปอยู่ห้องท้ายรถเก๋งเนี่ยรถเก๋งเอางี้เดี๋ยวให้ดูเลย ผมบอกว่า สมมติว่า sub เนี่ยตีตู้ห้องนี้ ห้องรถเก๋งนี้นะห้องรถเก๋งเนี่ยหมดเลยนะครับ ทำไมเสียงอ่ะเข้าไปทางนู้นได้ เพราะว่าหน้า sub เขาเนี่ยไม่ได้ถูกปิดตายอ่ะแต่ถ้าเป็นรถ4ประตู เอาหน้า sub ออกมาเนี่ยมันถูกปิดตายอ่ะ นะฮะอันนี้
พูดถึงถ้างานจอ Android มันราคาประมาณใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เมื่อเช้านี้ <laughs> อันนี้ที่เขาเชื่อมต่อ
รุ่นไหน ไป
อันนี้เราทำกลับมาคืนให้แล้ว
2 ชั่วโมง 3 2 ชั่วโมงน่าจะสูสีพี่
นี่นะ
สูสี2 ชั่วโมง
เห็นไหมครับ
ปลั๊กตรงรุ่นอะไรตัวเนี้ย
เมื่อเช้านี้นี่ อันนี้เราใช้ตัวเดิม ใช่ไหมเราไปล้ออันเก่าออกใช่ไหมช่างก๊อฟ
ใช่ครับ
เมื่อเช้าอันนี้ช่างเพราะว่าเราก็จะมี ถ้าของเราเนี่ยรูปแบบการทำงานที่อะไรที่เป็นเกี่ยวกับเหล็ก เราก็จะมีช่างชำนาญการโดยที่เป็นช่างชำนาญการโดยทางเหล็กเนี่ยช่างชำนาญการที่ทางเป็นไฟเบอร์ช่างชำนาญการที่เป็นเกี่ยวกับทางด้านระบบทางเทคนิค อะไรเขาก็จะมีส่วนใหญ่เพราะนั้นงานที่มันเป็น simple งานอะไรที่มันเป็น แบบเนี้ย ก็จะร่วมกันทำได้แต่ถ้ามันเป็นงานเฉพาะทางเนี่ยเราก็จะมีทุกช่างนะครับทีนี้ กลับมาคุย ตู้ไม้เนี่ย นี่เดี๋ยวผมเก็บก่อนฟึบ ตู้ไม้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยตีแค่นี้ เนี่ยตรงเนี้ยเห็นป่ะผมถึงได้บอกว่า ถ้าเป็นตู้ไม้ ไม่เนี่ยตรงนี้หายไปก็ผมว่าต้องมีประมาณเกือบ2 ลิตรอะ เนี่ยแล้วสองข้างก็4 ลิตรแล้วอะ เนี่ยเห็นป่ะ แล้วตู้ไม้เนี่ยเวลาพอทำเนี่ย สมมติถ้าเขาทำตรงนี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะถ้าเขาทำตรงนี้ เขาก็จะ ต้องทำไมตั้งตรงเขาก็จะตั้งตรงเลยเขาถึงต้องขยับตัวนี้ออกมา ขยับตัวนี้ออกมา แต่อันเนี้ยของเราทำเทเอียงเข้าไป ที่เขาทำตั้งตรงเพราะอะไร เพราะตูดลำโพงเขาเนี่ย มันเข้าไปไม่ได้ มันเข้าไปไม่ได้เพราะนั้นเขาทำเนี่ยเขาต้องมีหนา หนาอย่างน้อยก็ต้องมี4 นิ้ว มี4 นิ้วเดี๋ยวไปดูดิขนาด4 นิ้วเนี่ย ไปดูตู้ตัวเดิม
ใช่ใช่ว่า
อันนี้ไงผมพูดผิดด้วยเนี่ย4 นิ้วเนี่ยจากเนี่ยความหนาเนี่ย4 นิ้ว 4 <laughs> นิ้วแล้วนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม เห็นรอยไหม เนี่ย รอย นั่นหมายความว่าตูดเนี่ยชิดติด นี่ไม่มีทางไอ้นี่เลย เนี่ยแล้วก็ เนี่ย เพราะนั้น พอความถี่มันเดิน มันอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางหรือมันทำงานแล้วมัน เหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยอ่ะเหมือนเรามีคนมาอุดปากอุดจมูกเราให้หายใจได้น้อยอ่ะ เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยให้หายมันก็แรกๆอ่ะยิ่งเปิดไปเปิดไปเบสก็ยิ่ง หายไปหายไปไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ผมพูดย้ำแล้วย้ำอีกว่าตู้ไฟเบอร์ นะครับที่เราทำตู้ไฟเบอร์เนี่ยของเราทำเนี่ยไม่ใช่เหมือนตู้ตามท้องตลาด ไม่ใช่ผมบอกด้วยนะแล้วก็ตู้ไฟเบอร์ ถ้า เถียงกันบ่อยว่าตู้ไฟเบอร์กับตู้ไม้อันไหนดีกว่ากันผมบอกเลยตู้ไม้ครับ แต่ ถ้าใส่กับ4ประตู แล้วไม่ขยับเบาะ รถ standard ต่อ standard ด้วยกัน ตู้ไฟเบอร์ครับผมบอกเลยตู้ไฟเบอร์ดีกว่าหลายเท่าด้วย นะครับดีกว่าหลายเท่าด้วยอันนี้มาแก้ไข หลังจากที่เจ็บช้ำน้ำใจลองดูก็คือ เนี่ยบางทีเนี่ยเห็นเขาทำเราก็ทำตามกันไปแต่ก็ไม่เข้าใจความหมายนะครับรูป ก็เปิดเกะดูดิ เนี่ย ก็ห้อยๆกันเอาไป วางกันไป ปีคือแบบหาความแข็งแรงไม่ได้นะครับก็ ขอโทษอันนี้เดี๋ยวเราจะแก้ให้นะครับแล้วก็ปรับแต่งจูนเสียงให้แล้วมาครั้งแรกเนี่ยแบบฟังไม่ได้จริงๆฟังเบาก็ไม่ได้ฟังดังก็ไม่ได้เมื่อเช้านี้ลอง ถ้าใครเข้ามาแล้วลองถอยกลับไปดูนะครับช่วงเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมไลฟ์ก็คือคันนี้แหละ นะครับเพราะนั้นทำเวลาที่เราทำเนี่ย เรา ผมบอกเลยว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้หิวเงิน นะครับเราทำขายเสียงเนี่ยเราต้องการเรารักในอาชีพเรานะเอาอย่างนี้ คือพอทำถ้าทำแบบอย่างเงี้ย คือผมอ่ะจะไม่ค่อยว่าเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันมันเหมือนสาวไส้ให้กากินนะแต่ก็สุดจะทนกับ ที่มาทำร้ายอาชีพที่ผมรัก ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ยควรเลิก เถอะเลิกทำอาชีพคือทำแล้วยังมีคน อาชีพทุกอาชีพอะผมมองดูว่าถ้าทำแล้วยังมีคนด่าได้ตามตูดเนี่ย ผมว่า ต้องเลิกนะต้องเลิกทำอาชีพ <laughs> จริงๆแบบ คือบางทีเห็นทำงานกันมาอย่างเงี้ยแล้วผมเสีย ความรู้สึก กับ
อะไรอะมึงเอาอันนี้มา
เพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันที่ทำงานแบบสุกเอาเผากินคือผมไม่ได้มาวิพากษ์วิจารณ์หรอกแต่ว่าบางทีมันก็ คุณก็ทำแบบ คือครูพักรักจำมาทำแล้วก็มาคุยประกาศ อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามัน ไม่ควรนะครับ เดี๋ยวลองมาดูคันนี้อีกคันหนึ่งผมว่าวันนี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เอาขันติ อันนี้จะเป็นอีกฟอร์ดอีกคันหนึ่ง นะครับก็กำลังทำ นะ นี่ก็ โดยช่างแปะ ทำงานสาย กลับมาอย่างเงี้ยเป็น mark เขา อันนี้เป็น mark เขาจะมีบอกเลยอันนี้ชุดหน้าชุดหลังเขาจะมี mark ของเขาอยู่เห็นไหมครับนี่สายที่ใช้เข้ามานี่ เป็น Chernoff เป็นแรม ใช้ นี่ก็ คนที่ทำความมีความชำนาญเนี่ยฮะเวลาพอทำเข้าไปเนี่ยมีกำหนดโค้ดรู้คือ ของเราทำเนี่ยเวลาเราทำเนี่ย ใครทำก็ได้ ทำตามทำคือหมายความว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยใครมาดู maintenance ก็ได้รู้โค้ดหมด ช่างที่ร้านไหนก็ได้เขาก็เข้าใจเลยแดงกับดำเขาเข้าใจโดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับคือขั้วบวกขั้วลบ อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการไม่ให้หรือแม้กระทั่ง สายที่เดินเข้ามาเนี่ยครับมันเป็นแพรเป็นร่องเป็น รอยของมันออกมาเนี่ยเขาเข้าใจได้เลย นะครับอย่างเงี้ยอย่างเช่น ผมให้ดู ในส่วนที่มองไม่เห็นนะนี่ไง นี่ก็ได้เนี่ยอย่างคันเนี้ย เนี่ย นี่ยังไม่ได้ปูพรมเดี๋ยวเขาจะต้องปูพรม เพราะนั้นเขาก็จะพอประเมินได้เลยลำโพงซ้ายลำโพงขวา1ชุดลำโพงซ้ายลำโพงขวาอีก1ชุดเพราะนั้นเวลานับเนี่ยเขาจะนับจากซ้ายไปขวา นะครับเพราะนั้นเราก็จะรู้เลยได้ทันทีอันนี้ก็จะเป็น พาสซีฟนี่ก็จะเข้ามาตรงนี้เขาก็จะมีการวางเรียงพวกนี้คือแผนการทำงานหมดเลย คันนี้ก็ ทำใส่ลำโพง Utopia M นะครับ คันนี้ ก็ เป็น4ประตูเหมือนกันนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับกับลูกค้าที่ จะคิดว่าจะติดตั้งเครื่องเสียง นะผมบอกเลยว่าลำดับแรกนะครับ การติดตั้งเครื่องเสียงติดรถยนต์เนี่ยมีอยู่3ส่วน นะครับ1สินค้าเรานั่งเลือกดูก่อนนะครับว่าสินค้าเนี่ย มันสมเหตุสมผลไหม ไม่เกี่ยวกับราคานะไม่เกี่ยวกับราคาเพราะว่าคำว่าสมเหตุสมผลเนี่ยคือ จ่ายเราสมมุติว่าเราจ่ายพันเนี่ยเราได้ฟังพันไหมจ่ายหมื่นได้ฟังหมื่นไหมนะครับเราลองฟังเทสฟังนะครับ อันต่อมาคืองานติดตั้งงานติดตั้งเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างบางทีเนี่ยพอติดตั้งถ้างานติดตั้งเนี่ย สมมติลูกค้าซื้อลำโพงคู่ละหมื่นเนี่ยเวลาติดตั้งไม่ดีเนี่ยเสียงที่ออกมาได้เนี่ยเหลือ 5,000 เลยนะ เหลือ 5,000 เลยนะ พอเป็นงานติดตั้งเสร็จปุ๊บมีการปรับแต่งจูนที่ดีไหมประสบการณ์ของร้านเนี่ย มีประสบการณ์ที่ดีไหมในเรื่องของการฟังที่ดีไหม นะครับ เสียงที่เราเคยได้ฟังอ่ะเหมือนอย่างลูกค้าอย่างที่ทำไปจากเราเนี่ย ผมบอกผมไม่ได้ทำดัง ผมไม่ได้ทำดังไปกว่าใครเลยนะ ที่เขาไปเปิดกันเนี่ยของผมไม่ได้ดังเลย ไม่ได้ดังกว่าที่อื่นเลยแต่ ลูกค้าเนี่ยที่เข้ามาหาผมเนี่ย เขาฟังออกไงคือของผมไม่ได้ดังนะแต่ว่าของผมมาฟังเป็นเพลงได้เยอะกว่าเอาอย่างนี้ละกัน <laughs> ถามฟังไงว่าฟังเป็นเพลงมันก็ฟังเพลงเหมือนกันเชื่อผมดิ ไม่งั้นเนี่ยเขาไม่เข้ามาเพราะว่าการที่จะทำจูนให้มันฟังแล้วฟังสบายหูอะครับนั่นแหละครับคือการฟังแล้วมันเป็นเพลงไม่ใช่ฟังแล้วมันหนวกหูอะ ฟังแล้วหนวกหูเนี่ยอย่างเงี้ยฟังไม่เป็นเพลง แต่ถ้าฟังแล้วเป็นเพลงฟังแล้วต้องสบายหูฟังแล้วต้องผ่อนคลายแบบเนี้ยถือว่าฟังเป็นเพลงหรือเครื่องได้ปะเครื่องประกอบ
เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับ
ใส่เข้าไปแล้วบ่
เรียบร้อย
โอเคไม่เป็นไรไม่จะให้ดูว่าเวลาที่เราทำใส่เครื่องเนี่ย เวลาที่เราทำเปลี่ยนใส่ตัว อันนี้นี่ใส่ Bass box นะครับแล้วก็ใส่เป็นตัว มัสเวย์เนี่ย จะให้ดูว่าเวลาพอเราเปลี่ยน ตัวเครื่องอะไรพวกนี้เราทำเป็นปลั๊กเสียบหมดเลยไม่มีการตัดต่อสายไฟ นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะซื้อเครื่องเสียงติดรถยนต์ให้เราคำนึงถึงไม่ใช่เอาราคาเป็นตัวตั้งผมบอกเลย ถ้าคิดว่าเอาราคาเป็นตัวตั้ง ลูกค้าก็เดินทางผิด เอาราคาเป็นตัวตั้งได้แต่ต้องตั้งว่าสมมุติว่าถ้าจ่าย 30,000 บาท 50,000 บาทเนี่ย 30,000 เนี่ยได้อะไร มีแบรนด์ไหม แบรนด์เนี่ยทำไมต้องติดของแบรนด์ของนู่นของนี่เพราะ ชื่อของแบรนด์เนี่ยเป็นตัวการันตี คุณภาพสินค้า แบรนด์ที่มีอายุเก่าแก่เนี่ยเขายิ่งเหมือนผมอะเอาเงี้ย สมมติ ผมทำเนี่ยนะ สมมติผมยกตัวอย่างง่ายเลยอย่างผมทำเนี่ยผมทำอย่างเงี้ยทำ แล้วผมสโลแกนผมอะเราไม่ขายอาชีพด้วยความมักง่ายอะคิดว่า 30,000 บาทถ้าทำออกไปแล้วเนี่ย ไม่คุ้ม 30,000 อะผมได้เงินลูกค้ามา 30,000 มาแลกกับ เสียงที่ไม่คุ้มเงินแล้วก็แลกกับชื่อเสียงที่แย่ออกไปเนี่ยผมว่าผมก็ไม่เอานะ อย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้น อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยว ลองฟังดูหน่อยไหมเปิดได้ยังไม่รู้แต่ยังไม่ได้จูนนะ เนี่ยช่างก๊อปต่อเสร็จแล้วเดี๋ยวลองดูดิ คันเมื่อกี้นี้ นะ เปิดเลย ลองดูก่อนเลย ช็อตเปล่า <laughs> พอทำท่าจะเปิดช่างมองหน้าเลยเว้ย <laughs> รอแป๊บนึง <coughs> นะครับอันนี้ก็คือ อยากได้สดเนาะ ตัว tweeter ก็ อย่างเงี้ยอันนี้มันต่ำซึ่งมีอยู่ตรงนี้ควรจะใส่ตรงนี้นะครับไม่ต้องมาเจาะรถ แต่ถ้าต้องการเจาะอย่างของเราที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น4นิ้วอันใหญ่ๆเงี้ยเจาะใส่แต่ถ้าอันนี้มาไว้ตำแหน่งนี้เจาะใส่ตรงนี้ดีกว่า คือ ทำ บางทีก็ประสบการณ์การทำงานอะไรต่างๆก็น้อย อันนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับทุกคนมีก้าวแรกเสมอผมไม่เคยว่า อะไรกันแต่ว่า ก็ต้องเอาแต่แบบบางทีสงสารผู้บริโภคนะครับบางที ก็เอาถูกเข้าว่า เดี๋ยวผมเปิดก่อน แค่เปิดมาเนี่ยไม่ต้องจูนก็คนละเสียงแล้ว มี USB ไหม
นะครับ
USB
ยังเลยครับ
โอ้เขาใช้บลูทูธมา โอ้ตัวตู้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน เปิดเสียงดูซิ
เดี๋ยว
ไล่เปิดเสียงฮะ
ขอสายเส้น
เอาเหลือสายอีกเส้นหนึ่งเหรอ โอเค ลองดูซิเมื่อกี้นี้ก็4ประตูนะคันที่จูนนั่นน่ะ อันนั้นเขาทำไปเขามาจูนจะกลับบ้านกันเวลาติดของเราเนี่ยครับ จูนฟรีตลอดชีพติดไป5ปี6ปีก็เข้ามาจูน บางคันนี้เข้ามานี่แบบยังไอ้นี่ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมหา
มาจัดไป
จัดไปเลยนะ
จัดไป
ไม่
ไม่รู้
ติงนิง ฮัลโหล <laughs> ลองดูซิหลังจากที่เปลี่ยน
อันนี้ต้องเปิดสวิตช์ตัวนี้นะซับ
ไหนนี่เหรอนี่เหรอ
น่าจะคุมซับ
ปึ๊บโอเค ว่าก็เอ๊ะ
อันนี้ปีอยู่นี่นะ
ไหน
นี่
ที่มันหลุดนะ เอานี่ปีไม่ติดนี่ ฮะ สายหลุดไหม ไอ้ปลั๊กข้างล่างอ่ะ อันนี้เดี๋ยวทำปิดให้เขาหน่อย
ครับ
มัน หลุดไหมเนี่ย นี่ไงสายหลุดสายหลุด เราสักครู่นะครับ เดี๋ยวหันกลับมาตอบคำถามหน่อยโอ้โห คุณตั้มขอบคุณมากนะครับส่งดาวให้ผม50ดวง คุณพงศธรลำโพงที่โดนเบาะทับ ยังใช้ได้ไหมได้ใช้ได้ครับ ถ้ามันใช้ได้เราก็ยังจะใช้ให้อยู่นะครับ อยากดูรีโวเอ้ยคันไหนวะจอดอยู่วะ ขอดูแคปหน่อย วันนี้มีแคปปะวะ
ไม่มี
ไม่มี ใช้รถมา 2,000 ไว้ใจวีกัสใช่ขอบพระคุณมากเลย คุณ อะไรเนี่ยผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอันเดี๋ยวผมขยับมาทางสีดำหน่อย อัธวินถ้าอ่านชื่อบอกผมขอโทษด้วยนะเพราะว่าเป็นผมไม่ค่อยแข็งแรง ได้ไหม ปึ๊บช่างกำลังเสียบ โอเคไหม
ไม่ติด
เดี๋ยวที่นี่ยังไม่เปิด
พอเปิด
โอ้อ้าวมาแวว มาแวว เนี่ยนะครับ
ยังเดินผ่านทุกวัน
เนี่ย เปิดมาแค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ยฟัง แค่วิทยุอย่างเดียวก็รู้แล้วว่าเสียง เบสคนละทรงกันกับเมื่อเช้านี้เลย เอ๊เมีย
ช่วยบรรเทาการท้องผูกขับถ่ายยาก
ที่ดีเขามีไหม
47 1234 ครับ ประมาณ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมปรับก่อนปรับเสียง ดี โทรศัพท์เราก็ใช้ไม่ได้อีก เดี๋ยวนะ
ในซ้ายสองเหรอ
ไม่ใช่ เอา อันนี้ก็ได้เดี๋ยวก่อน ขอลองฟังดู เมื่อเช้าเปิดอัดไม่ได้เลย โอเคละ ผมว่าทรงนี้มาละเดี๋ยวผมจูนให้นิ่งกริบ ก็ถือว่าฟังเสียงแค่เนี้ย มันก็มาละผมรู้แล้วว่าโชคดีไปที่ซับยังไม่พัง นะครับก็ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแบบอื่นๆนะ แล้วก็ยังไงก็ ฝากเอาไว้จะเปลี่ยนเครื่องเสียง ให้หาร้านที่ คำว่ามาตรฐานของผมเนี่ยคืองานติดตั้งเขาว่ามาตรฐานด้วยบางทีเนี่ย เนื่องจากเราไม่รู้ ปรึกษาก่อนมาปรึกษาผมก่อนก็ได้แล้วจะไปติดที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะครับเรื่องระบบ นึกคำนึงถึง4ข้อนะครับก็คือ ปลอดภัยไหมที่เขาทำนะครับ แข็งแรงไหมนะครับเรียบร้อยไหม แล้วก็ความสวยงามเนี่ยมาทีหลัง แล้วก็ดูร้านที่ทำสินค้าที่ พอมีแบรนด์อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ ดูว่าราคาสมเหตุสมผลไหมกับงานที่เราได้นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับครับผมสวัสดีครับ